ดำหลักนาย
เป็นกระบอกไงนะ
อันนี้แต่งข้าวตอนนั้นนะไปลงนา
โอ้ย
ลงนาแรกนาขวัญ
โอ้ยกล้องในจอนี่นะมันจะจอมากเลย
อันนี้กำลังแต่ง แต่งข้าวแต่งน้ำ แต่งอาหารไป ลง หว่านข้าว แต่งเสร็จแล้ว อันนี้ก็จะมี ข้าวไก่ ดอกไม้ธูปเทียน น้ำอย่าลืมไฟชงไฟเช็คเหล้าเบียร์ ไม่เอาไฟเช็คไปด้วย
สีแดง
อู้
ไม่เด็ดหรอกหมูปลา นี่มา มันทำไมมันม่วงเหรอ
มาเส้นไหว้ตายาย บอกกล่าวเจ้าที่ตายางลง ทำนา
ยายทำไมไม่จัด
ไม่ตกตกหรอกแล้ว
ตรงไหน
ระวังมือนะ บาดมือนะ
วัด น้ำตะปูน น้ำแหลมกันที่ปอก
น้ำกระสัง
โอ้ก็สังเต็มเลย
หลักสังคือเราสั่งจอกับเรา อากาศสั่งจอ
น้ำเทียนตลาด พ่อทำไมไม่ตัดหญ้าวะ ลุงพอจะว่างไหม ตัดหญ้า
โอ้ยไม่ว่างแล้วให้พ่อเองเอา
เดี๋ยวหนูไปเก็บก่อนนะ
เดินระวังน้ำเริ่มมะม่วงเยอะอยู่แต่ว่าระวังน้ำนะ
ยินระวัง
เอาแม่ขึ้นมาขึ้นได้เหรอ ให้ไปเช็คเราล่ะ
ใส่มาในนั้นแหละข้างบนข้างบน บนไกลนั่นนะ นี่ข้างบนหมุนดิ ทำไมเหนื่อย
แค่บาทเหรอ
ก็ตาเดียวเขาได้โอ้ฮอต <laughs> อันนี้กระรูปฮอตตอนนี้
เอ้ยควาง
วางที่ไหนแต่มันไม่มีควางหรอก
ควัน
เออ
ควันพูดชัดๆดิ
ควัน
ควัน
น้ำกี่เรือพากินน้ำเย็นหนึ่งเลย
โอ้ย
แค่ว่ากี่ชื่อบากี่มันจะคอกี่ไว้ ชอบไว้ทางงานกี่ไว้กบากี่
กินมาแล้วนะ จริง
งงแล้วงงแล้วนะ นู่นดูตายายทำ บอกกล่าวตายายก่อน
น้ำเปรี้ยวให้ตา
เปิดเจาะเลยเจาะเลย
ไม่นะไม่นะจะเอง
เอาให้น้องเจาะเอง
ไม่นะอยู่คนลูกได้
ตรงนั้นแหละตรงนั้นตรงนั้นแหละ
ระวังน้ำระวังน้ำระวังน้ำ
เจาะตรงนั้นแหละเจาะตรงนั้นแหละ
ไม่จะตรงนี้
เอ๊ะเจาะทำไมตรงนี้นี่
เองรองเท้าไม่ใส่นะ
มายายจะมา สมอเป็นโดนนะ
ข้าวสองจานตายายไก่ตัวหนึ่ง
ครับ
น้ำเหล้ายาปลาปิ้ง
กินด้วยกันไงกินด้วยกัน
มีค่ารถค่าเรือให้ยายด้วยเพื่อไปเที่ยว
ค่ารถ
เที่ยวไหน
ก็ยายจาก็ไปเที่ยวไอ้
สุรินทร์
ทะเลเว้ย
ไม่ใช่กินแอบดูดนะ
คิดก็ ไม่ได้ดูด
นี่ตาก็ดูดอกคน ทำไมไม่เห็น
ชี้เนาะ ไปชี้เนาะ
ครับครับครับ
อันนี้กี่จานอะไร
อืม
เอ็น โอ้ ตาผู้ชาย
อยากกัดใจจับเลยจับมันนะเออมา
นี่คิดว่าตามจะมะม่วงเหรอ ยาย
โอ้สาธุ
ทำไมยายไม่
ยังไงเจียวเลยล่ะจะแสดเด้อคนเจ้าคือแสดงไงในวันที่9งานพืชมงคลด้วย
วันเพื่อนมงคล
จ้าคือแสดจะแสดโฮบันซาบ้านโฮบันซากับเจ้าคือเจ้าถัดเธอเองไงเนี่ยกอกจวกตา
เอาให้ตาด้วยเอาให้ตาด้วย
ตาจะแสดเด้อ วันนั้นแหละเดี๋ยวตามสุขดี วันมุยนมเนี่ยนมส้มตึกลางไอ้กับพักเด้อหลวงตาหบสากุล อยากจะแสดนะคะรถเรือ ตามเชิงเวียงก็ได้ตามคือก็ได้หมูพังอาจารย์มาจากนี่เด้อ
ที่มานองเลยฟังเนี่ยเหรอเฮา
จากจันมาจากซิบก็ได้ตาแสตาโดนตาตุดหลุดเลียคนจำสเต้เด็กนานาเต้ เลือกหมอ จะนะอยู่นิ่งๆเด้ออัน จับ
ไม่เอา
สอนสราแสเด้อดนตาหกสาเด้
อันจับไม่เจออุ้ยมีมันด้วย
อ
มันเยอะเลยมันไม่มั่ง
ม่วง
หันหลังไปหน่ะสีม่วงไว้
เฮ้ยลังสีม่วง
ไม่เก็บนะไม่เก็บนะ
ทำมันเด้อทำมัน
ให้ตาเขา
อยู่นิ่งๆนิ่งๆ
ให้ตาเขาเก็บไปกินเหรอ
ระวังน้ำ
อยู่ นางเด้อตาเด้อตา ตามันพอมุ้ยนมเนี่ยขวานติดดอก
ไก่ตัวหนึ่ง
ไก่นึ่งไก่ตัวนึ่งมีขนมเนี่ย
ข้าว
ดอก
เยอะแยะ
หกตาเด้อขาเรือเสือเดินตาอยากไปเที่ยว
เอาเงินให้ตาเลย
เอาให้สิลูก ยังไม่เสร็จครับ
เฮ้ยทำไมเทียนมันหักแบบนั้นนะ
ที่ไหนยายเทียนมันยาวมันก็ล้มเลย ทำไม
ทำไมยายไม่จัดนะมันสกปรกหมดเลย
นักกระจัดสิอาจัด
เออมึงว่างๆก็มากวาดให้
ไม่เป็นไรสินะนักกระจัดตั้งองค์สวยๆนะจะได้เทน้ำให้ตากินวันหลัง
เป็นไร น้ำ
เหยียบน้ำเด้อน้ำนี่เด้อ
เป็นไร
อาเทดีๆลูกอาเทน้ำอ่ะ
ไหนมาดูดิ
หนัก
น้ำนี่ไง
น้ำ ลาค่อยมีไทยกัดกันที่สามเจ้าเลยกันลา บทรูปเพราะนังเรียนมันจะไม่มีน้ำ
มีไม้ไหม
ถ้าสลายน้ำมีซีมีตรงแต่ซี
เออเนี่ยสิ
สาธุมือนาวปีนางให้โดนตาเด้อหบสากุนเจ้าหบสาปีดังใบดังให้หบสาเจ็ดบอลโบกุนเจ้า กุนเจ้าเจลาสนุกสุขสบายเราสิเกิดกำเนิดบานเธอแสดงไว้ลาเด้อเจ้าจะชื่อเจียงชื่อได้ต้องอักคนอักเจ้า เธอแสดงไว้บอลโบเพลงกมวยลิกไว้พอดีพอดีแหละจีตะกลา
นี่ป้ามา
สาธุ
เออลุงลืมเ
สมโชคสมเรียบเด้อดนตาเอาโชคไอ้เรียบกุนเจ้าละเด้อไงแน่
อาธูปมาวันนี้หวยลาวด้วยนะ
ถ้าถูกจะซื้อ
พาจะทางง่ายๆน่ะ
ศาลเจ้า
อ่ะเหรอ
508 ง่ายๆ
ใหม่
เออ
ง่ายๆค่ะ
ๆถ้าถูกจะซื้อศาลเจ้าให้
สาธุเฮ้ยดนตาใจนะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วไหว้บวกสามครั้ง
สามคนเหรอ
ไหว้จบแล้วอ่ะ
สามคนเหรอ
เอามาลูกเทน้ำให้ยายมั้ย ให้ดนตาเอาโอ่งมา
อันไหน โอ้นี่นะ
โอ่งไหนโอ่งน้ำมา จะให้ดนตากินนะมา
อาบน้ำ
อ่ะนี่ด้วยอ่ะ
เทใส่ลูกโป่งเลย
เอามาอาจารย์
จะเอาจะมา
โอ้ยเหยียบคนทำไม
ระวังน้ำระวังน้ำ
พอแล้วพอแล้วพอแล้วเอาดนตากินเสร็จแล้วเอาดนตากินเสร็จเอาพาอาจารย์มา
กัน
ดูช่วย
จะไม่นะ จมแม่จะแค่นะ
ใส่น้ำแล้วใส่น้ำแล้วใส่ข้าวแล้วใส่ข้าวแล้วใส่ข้าวแล้ว เทแล้วใส่ข้าวแล้ว
มือเกี้ยงเลย
จับ
อุ้ยมีดอกไม้สวยเนี่ย มีใจไหมเนี่ย
อิ่มแล้ว
จะอิ่มแล้วเหรอ
แค่นั้นอิ่มแล้ว
อืม
ตากินไม่หมดหรอกแค่นั้นอิ่มแล้ว
คือ
อิ่มสิ
เอามันม่วงมาจัดดิ เอาอะไรมาจัดให้เป็นดอกไม้ ฮะ ใส่ไม่ได้นะ
โอ้ยมือเป็นเกียงสันเด้อดนตา
หาดอกไม้มาใส่ก่อน เจอดอกไม้แล้ว
แม่พาอย่าไปทางนู้นสิพามีความเคยเต้
ไหนดิ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งกินสิให้ดนตาก่อน
ยังไม่เสร็จเหรอเนี่ย
เดี๋ยวนะ
ก็ให้ว่าแต่ละหัว
เออเดี๋ยวให้เออเดี๋ยวให้กินเดี๋ยวกิน
เดี๋ยวให้กินครับ
ชินไปช่วยพี่เก็บดอกไม้มาใส่
มันอยู่ตรงไหนแล้วใช่มันจะไปหมดแล้วมั้ง
เชี่ย
นั่นแหละเกินจะเลยนี่
ตรงนี้ใช่ไหม
เกินจะเลยออกเลยนั่นแหละ
มาดอกไม้อยู่นี่
อ๋อมันอยู่ข้างบนใช่ไหม
มันม่วง
อยู่ข้างล่าง
ขอยืมมันม่วงหน่อยนะ
ใช่แล้วครับ
ใช่นั่นแหละ
เดี๋ยวนะ
ผานะเดินไปเดินมาโอ้นี่มันอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหม
เอาลงไง
ที่ของไปอีก ที่ของเนาะ
ดูดิ เตือนอย่า
เบก
ไม่รุน
เบกตาเท
เสีย
มันรั่ว
จะบวชตัว
มันร่วง
เป็นลุยอะไรไง
เตะลุยเตะน้องเอง
โอ้
โอ้หล่อวะ
ยนาน
เออสวย
สวยงามมากเลยทักกอโจรเลยนะนี่
สวยงาม เออ
โอ
เอ๊ะมา
้
เปลี่ยนเอง
กุยลาบันรอดู
โอ้คุยตัวไหนจีนไง
รอ เออรอเอง
โอ้ลาโน่แน่ทักกดเจองะงะกระบอยดูขนาดเดิมพอดีพอดีเลยเนี่ย
เออไหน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  แม่มองนะแม่มองนะแม่มองนะ สวยสวยสวย
โอ้ลาโน่
โอ้
ดวงตา
เออกรอบเว้น
โอ้ยสวยงามมากเลยเก็บเกี่ยวโอ้ยบาดโบนเนาะ
โอเค บอร์โบร์อุดมสมบูรณ์
อุดมสมบูรณ์สวยงามมากเลยเสร็จแล้ว
ยังไม่เสร็จลืมจัดดอกไม้
โอ้ลืมให้ขนม เอาพอแล้วครับจัดดอกไม้ใช่ <laughs> ดวงตาดอกไม้น่ะ
สวยยังไม่สวย
โอ้สวยแล้วครับสวยแล้วครับสวยแล้วครับ
ยังไม่สวย
เสร็จแล้วกลับ
แล้วไปแล้วป้า
ไป เออ
เนี่ยจะนกป้าเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
อุ้ยอันนี้เป็น
กลับ
สวยป้าป้า
ชา
กินใบชาป้าเสร็จแล้วป้ากลับบ้าน
น้ำ
ไปที่รถไป
ไปคนต่อ
เรียบลาสลาซา ไอ้เชี่ยอันนี้
มันอยากกินมัน
โอ้ลูกคนสบายตุ้มกัน
มัน